กรุณาดูมวยปล้ำอย่างมีความสุข และเคารพรสนิยมการดูมวยปล้ำของผู้อื่นนะครับ สวัสดีครับทุกคนผม Paksa TOPROPE นะฮะก็ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่การสรุปผลและ spoil เนื้อเรื่องนะครับของ Forbidden Door ปี 2022 Forbidden Door ก็คือการร่วมมือกันระหว่าง aew แล้วก็ New Japan นะครับซึ่งถือว่าเป็น 2 ค่ายยักษ์ใหญ่ของโลกมวยปล้ำในปัจจุบันนะครับผมซึ่งโชว์แต่ละคู่เนี่ยก็ถือว่าน่าสนใจมากๆเลยทีเดียวนะครับ แต่ว่าก่อนอื่นนะครับขอแจ้งทุกคนว่าในคลิปนี้นะครับจะไม่มีไฮไลท์นะทุกคนเพราะว่าทุกครั้งที่ทำศึกใหญ่นะครับเราก็จะติดเรื่องของลิขสิทธิ์ภาพเพราะฉะนั้นเนี่ยในการทำคลิปครั้งนี้ก็จะไม่มี ไฮไลท์ให้ทุกคนได้ดูกันยังไงก็ต้องขออภัยทุกท่านไว้ณที่นี้นะครับ เอาล่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ วันนี้ครับเราเริ่มในช่วง Buy In นะครับคู่แรกก็คือ QT Marshall Aaron Solo นะครับเจอกับฮิโรกิโกโตแล้วก็โยชิฮาชิ ตัวแมตช์ถือว่าดีเลยครับทุกคนคือมันไม่ได้มีอะไรหวือหวามากแต่ว่าตัวแมตช์ดำเนินไปอย่างราบรื่นนะครับคือมันดำเนินไปเรื่อยๆดูเพลินๆมากไม่มีข้อผิดพลาดอะไรนะครับตัวแมตช์อยู่ในความเร็วที่ดีความรุนแรงพอประมาณทำให้ตัวแมตช์มันสามารถดูได้เรื่อยๆเลยข้อดีที่สุดของแมตช์นี้ก็คือจังหวะที่เข้ากันอย่างมากแล้วก็การไร้ข้อผิดพลาดใดๆนะครับก็ถือว่าเป็นคู่เปิดรายการที่ยอดเยี่ยม ตอนจบนะครับฮิโรกิโกโตกับโยชิฮาชิเนี่ยใส่ double team เอาชนะไป คู่2นะครับแลนอาร์เชอร์เจอกับนิกโคโมโรโดนะครับ ตัวแมตช์ค่อนข้างจืดไปสักหน่อยทุกคนแถมตอนเปิดแมตช์ก็พลาดตั้งแต่เริ่มเลยนะครับด้วยความที่มันเป็นแมตช์ของจอมพลังมันก็เลยค่อนข้างช้าครับแล้วก็ไม่ค่อยมีอะไรนอกจากเหวี่ยงโชว์พลังกันในช่วงแรกหลังจากนั้นก็เน้นไปที่การต่อยการทุบการคำรามเป็นหลักนะครับก็ต้องบอกว่ามันไม่มีอะไรตื่นเต้นหรือว่าให้ลุ้นมากมายนักตัวแมตช์ค่อนข้างที่จะธรรมดามากๆตอนจบแลนอาร์เชอร์ใส่ Blackout เอาชนะไปได้ คู่3นะครับคีธลีสเวิร์ฟสติกแลนด์เจอกับเอลเดสพิลาโดแล้วก็โยชิโนบุคาเนมารุนะครับ แมตช์นี้ถือว่าดีเลยทุกคนคือสเวิร์ฟทำหน้าที่ของตัวเองได้ดีมากๆนะครับด้วยความที่คีธลีมันตัวใหญ่เกินไปนะครับตัวเรื่องของแมตช์ก็เลยกลายเป็นว่า พยายามสร้างจุดอ่อนแล้วก็เอาคีธลีเนี่ยออกไปจากแมตช์ก่อนซึ่งถือว่าทำได้ดีมากๆนะคีธลีที่ยำคนอื่นมาตลอดกลายเป็นได้ปล้ำมากขึ้นมี spot ในแมตช์มากขึ้นนะครับในด้านของสเวิร์ฟสติกแลนด์เนี่ยก็ปล้ำได้ดีเข้าขากับฝั่งของญี่ปุ่นมากๆทำให้ตัวแมตช์เนี่ยออกมาดีนะครับโดยเฉพาะช่วงท้ายๆเนี่ยทำได้ดีมากเลยตอนจบเนี่ยคีธลีใส่ Big Bang Catastrophe นะครับกดนับ3เอาชนะไปได้หลังจบแมตช์ลิกกี้สตาร์กับพาวเวอร์เฮาส์ฮอปเนี่ยออกมาท้าเจอคีธลีกับสเวิร์ฟสติกแลนด์ คู่ 4 ครับกันคลับกับแม็กแคสเตอร์เจอกับ The DKC เควินไนท์อเล็กคอฟลินนะครับแล้วก็ยูยะยูอิมุระ ก่อนเริ่มแมตช์เนี่ยแดนเฮาเซนโผล่มานะครับแล้วก็แอบเปลี่ยนเพลงของ Ass Boy ทำให้ Ass Boy เนี่ยโมโหแล้วก็วิ่งกลับไปหลังฉากเพื่อตามหาแดนเฮาเซนนะครับตัวแมตช์คือ ไม่มีอะไรเท่าไหร่นะครับเป็นฝั่งของแม็กแคสเตอร์เนี่ยนอนให้กระทืบซะเกือบทั้งแมตช์นะครับฝั่งของ New Japan LA เนี่ยก็ได้โชว์ของใส่ท่ากันหนุบหนับเลยนะครับพอสักพักหนึ่งก็แท็กบิลลี่กันเข้ามาแล้วก็แจกท่าทุ่มกันไปคนละที2ทีแล้วก็จบแมตช์เลยนะครับเป็นแมตช์ที่ให้เด็กได้โชว์ของได้ลองขึ้นเวทีประมาณนั้นตอนจบแม็กแคสเตอร์ใส่ Mic Drop กดนับ3เอาชนะไปได้ เข้าสู่รายการหลักกันนะครับคู่แรกหาผู้ชนะกำหนดเงื่อนไขใน Blood and Guts นะครับคริสเจริโกมิโนรุซูซูกิแซมมี่กาวาร่าเจอกับเอ็ดดี้คิงสตันวิลเลอร์ยูตะแล้วก็โชตะอุมิโนะนะครับตัวแมตช์ค่อนข้างโอเคเลยนะครับช่วงแรกเนี่ยค่อนข้างเฉยๆไปสักหน่อยเอ็ดดี้เป็นคนที่เข้ามานอนยาวๆให้กระทืบนะครับแต่พอผ่านไปช่วงกลางแมตช์แล้วเนี่ยก็มีการเข้าออกกันแทบจะตลอดเป็นการปล้ำแท็กทีมที่ไม่มีใครอยู่ที่มุมเลยอ่ะทุกคนมันไล่อัดกันตลอดทั้งแมตช์นะครับแต่ถ้านับเฉพาะบนเวทีเนี่ยก็ต้องบอกว่าโชตะอุมิโนะทำหน้าที่ของเขาได้ดีเลยทีเดียวนะครับทั้งในด้านของการลุกการรับเนี่ยก็ทำให้ตัวแมตช์มีสีสันแล้วก็มีเอกลักษณ์ที่โดดเด่นตอนจบเนี่ยคริสเจริโก้ใส่ Judas Effect กดนับ3เอาชนะไปได้ ตัดภาพมาคู่ 2 นะครับ Winner Take All IWGP แล้วก็ Ring of Honor Tag Team Champion นะครับ FTR เจอกับ Jacob Greg Okan นะครับแล้วก็โรปงงิไว้ ตัวแมตช์สนุกมากทุกคน คือไม่รู้ที่ Dax Harwood เจ็บเนี่ยเป็นเพราะว่าบทหรือเปล่านะครับแต่คิดว่าไม่น่าใช่แหละ เพราะว่าปกติ FTR ไม่เคยทำแบบนี้นะครับแต่ถึงอย่างนั้นเนี่ยคุณภาพแมตช์ก็ออกมาค่อนข้างดีนะครับคือเจฟคอบกับเกรกโอคานเนี่ยเป็นสายพลังก็เลยไม่ได้มีความต่อเนื่องไม่ได้มีอะไรมากมายนักนะครับแต่ว่า ทั้งแมตช์เนี่ยมันมีการเข้าออกเข้าออกกันแทบจะตลอดมีการสลับสับเปลี่ยนเข้ามาในเวทีนะครับเพื่อต่อคอมโบต่างๆโรปงงิไว้กับ FTR เนี่ยก็สามารถทำได้ดีก็ถือว่าเป็นแมตช์ที่สนุกมากๆเลยนะครับตอนจบใน FTR ใส่ Big Rig กดนับ3เอาชนะไป คู่ 3 นะครับชิงแชมป์ AEW World Atlantic Champion มาลาไคแบล็กแพ็กมิโร่แล้วก็คลาร์กคอนเนอร์นะครับไอ้คลาร์กคอนเนอร์เนี่ยมาแทน โทโมฮิโร่อิชิอินะครับตัวแมตช์เนี่ยค่อนข้างดีนะฮะมีช็อตว้าวเยอะพอสมควรแต่ว่า ในแมตช์อะไอ้คลาร์กคอนเนอร์เนี่ยมันดูเหมือนเป็นตัวแถมมากๆมีหลายช็อตที่เข้ามาโดนกระทืบแล้วก็โดนเหวี่ยงออกไปเข้ามาโดนกระทืบแล้วก็กระเด็นออกไปนะครับคือแทบจะทั้งแมตช์เนี่ยไม่ได้มีบทอะไรเลยมาพีคช่วงสุดท้ายนิดเดียวนะครับการเข้าเข้าออกออกในแมตช์เนี่ยสี่เศร้ามันเป็นเรื่องปกตินะแต่ว่ามันไม่ควรจะหายไปขนาดนี้นะครับบนเวทีมันจะมีแพ็กมีมิโลมีแบล็กบนกันอยู่3คนเนี้ยนะครับแต่ว่าโดยรวมตัวแมตช์ก็ถือว่าออกมาดีแหละนะครับอย่างว่าแหละนะมันมาแทนเฉยๆตอนจบนะครับแพ็กเนี่ยใส่ Brutalizer เอาชนะไปได้กลายเป็นแชมป์คนแรก AEW World Atlantic Champion นะครับ คู่ 4 ครับ แท็กทีม 6 คน Bullet Club เจอกับ Dude with Attitude นะครับ แมตช์ดีเลยนะฮะ ด้วยความที่ตัวแมตช์มันไม่ได้มีสายเหินหาวมากนักอะ่ะ ทางของ Young Bucks ก็เลยปรับสเกลลงมาพอสมควรครับ คือไม่ได้เป็นการปล้ำแบบจริงจัง แต่ว่ามีการเล่นตลกเล่นมุกระหว่างปล้ำนะครับ ซึ่งทำให้แมตช์เนี่ยมันแตกต่างจากแมตช์อื่นๆที่ซีเรียส ซึ่งเป็นไอเดียที่ดีด้วยนะครับ แต่ว่าถึงแม้ความซีเรียสจะน้อยกว่า แต่ว่าเวลาใส่ท่าปล้ำอะไรต่างๆเนี่ยก็ไม่ใช่ว่าจะไม่ดีนะครับ ทุกอย่างเนี่ยทำออกมาได้ดีแล้วก็สนุก ถือว่าเป็นคู่ที่แฮปปี้ที่สุดในโชว์ก็แล้วกันนะครับ ตอนจบเนี่ยชินโกทาคากิใส่ Last of the Dragon กดนับ 3 เอาชนะไปได้ ตัดภาพมาที่คริสเจริโก้นะครับมาหาโชตะอุมิโนะคริสเจริโก้เนี่ยบอกว่าโชตะอุมิโนะทำได้ดีนะครับแล้วก็สมควรได้ความเคารพคริสเจริโก้เนี่ยมีของขวัญให้โชตะอุมิโนะด้วย แต่พอโชตะเผลอนะครับคริสเจริโก้ก็ยิง fireball ใส่หน้าโชตะอุมิโนะไป แล้วก็แยกย้ายกันไปนะครับ คู่ 5 ครับ ชิงแชมป์ AEW Women World Champion Thunder Rosa เจอกับ Toni Storm ตัวแมตช์ไม่แย่เท่าไหร่นะครับ คือมันไม่มีความลุงลังเท่าแมตช์อื่นๆนะครับ ไม่มีจังหวะหมุนไปหมุนมา ไม่มีจังหวะแบบพลิกไปพลิกมาเน้นๆนัวๆอะไรเงี้ยนะครับ เป็นจังหวะอัดกันแบบตรงๆเลยมากกว่าเห็นชัดๆนะครับ ตัวแมตช์ก็ไม่ค่อยยาวมากทำให้ไม่มีอะไรที่จะต้องถ่วงเวลาเยอะ ก็หวดกันไปเต็มๆครับ แต่โดยส่วนตัวมองว่าโทนี่สตอร์มมันไม่ได้สู้เท่าไหร่ ทุกคนมันไม่ได้มีความสูสี ตัวแมตช์มันค่อนข้างธรรมดา แล้วก็ไม่ได้มีอะไรให้ลุ้นนะครับ ตอนจบเนี่ยทันเดอร์โรซาใส่ Final Cut กดนับ 3 เอาชนะไป ตัดภาพมาคู่ 6 นะครับ ชิงแชมป์ IWGP United States Champion Will Ospreay ครับ เจอกับ Orange Cassidy ตัวแมตช์ยอดเยี่ยมครับทุกคน คือมันมีความกวนโอ้ยกันไปมาอย่างเหมาะสมกับคาแรคเตอร์ของทั้งคู่ ตัวแมตช์มีช่วงช้าช่วงเร็วบิวอารมณ์ได้ดีนะครับท่าแต่ละท่าเนี่ยมีการพยายามใช้พยายามแก้ ทุกอย่างมันทำได้ค่อนข้างยอดเยี่ยมนะครับ ความรุนแรงมันเหมาะสมในแต่ละช่วงของแมตช์ได้ลุ้นกันอย่างเมามันในแต่ละช่วงชุดท่าใหญ่ๆอ่ะคือพอใส่ combo เยอะๆมันก็ได้ลุ้นไง ในช่วงท้ายของแมตช์มีความเร็วความต่อเนื่องที่แบบยอดเยี่ยมมากๆ ถือว่าเป็นแมตช์สุดยอดอีกแมตช์หนึ่งนะครับ ตอนจบเนี่ยวิลออสเปย์ใส่ Storm Breaker กดนับ 3 เอาชนะไปได้ หลังจบแมตช์นะครับ United Empire เนี่ยออกมากระทืบ Orange Cassidy สุดท้ายครับชิบะตะเปิดตัวออกมาช่วย ตัดภาพมาคู่ 7 นะครับแซ็กเซเบอร์จูเนียร์เจอกับนักมวยปล้ำปริศนา และนักมวยปล้ำปริศนาคนนั้นนะครับก็คือคอดิโอแคสเทโนลีนะครับหรือว่าอดีตก็คือเซซาโรนั่นเอง ตัวแมตช์คือมันต้องหลบ spot ให้คอดิโอแหละนะครับด้วยความที่การกลับมาสุดเซอร์ไพรส์มันก็เลยทำให้มีพลังมหัศจรรย์อะไรบางอย่าง รวมทั้งขนาดตัวที่ใหญ่กว่าเยอะ แล้วก็พละกำลังที่มหาศาลนะครับ ตัวแมตช์ก็เลยมีความแตกต่างอย่างชัดเจนแซ็กเซเบอร์จูเนียร์เนี่ยล็อกได้ในทุกช่วงจังหวะของเขานะครับแต่ละการล็อกก็ดูไม่สับสนวุ่นวายอ่ะเรียกว่าเป็นการล็อกที่เป็นการล็อกจริงๆนะครับแต่ด้วยการโจมตีที่หนักหน่วงของคอริโอเนี่ยก็ทำให้ตัวแมตช์ออกมามีรสชาติที่ดีต่างฝ่ายต่างงัดข้อดีของตัวเองออกมาเจอกันนะครับตอนจบเนี่ยคอริโอใส่ Ricola Bomb กดนับ 3 เอาชนะไป คู่ 8 นะครับ ชิงแชมป์ IWGP World Heavyweight Champion Jay White เจอกับ Hangman Page เจอกับคาซูชิกะโอคาดะแล้วก็อดัมโคนะครับ ตัวแมตช์ดีมากทุกคนทุกอย่างออกมาดีทั้งในด้านของเนื้อเรื่องในด้านของการหักหลังกัน ในการใช้ท่าของแต่ละช่วงถือว่าทำได้ดีนะครับ ทุกคนมี spot ที่โดดเด่นได้เข้ามามีซีนกันตลอดอะเรียกได้ว่า แทบจะเป็นการแลกท่าตลอดทั้งแมตช์เลย ซึ่งเป็นการปล้ำที่ค่อนข้างยากนะครับ แต่ด้วยที่ทุกคนในแมตช์นี้มันคือสุดยอดของโลก ตัวแมตช์มันก็เลยออกมาดีมากๆนะครับ ไม่มีใครดูเป็นรองใครหรือว่าเป็นตัวประกอบของแมตช์นี้เลยอะนะครับ ทุกคนมีความโดดเด่น มีเอกลักษณ์ มีความ เป็น character ของตัวเองที่ดีนะครับ แต่ว่าน่าเสียดายที่ในช่วงท้ายเนี่ยมันมีข้อผิดพลาดนิดหน่อย คิดว่าจริงๆ น่าจะยังไม่จบนะฮะ แต่ว่าอดัมโคน่าจะได้รับบาดเจ็บ ตอนจบเนี่ยเจไว้มากดอดัมโคเอาชนะไปได้แบบดื้อๆเลย คู่ที่ 9 นะครับ ชิงแชมป์ชั่วคราว aew World Champion จอห์นม็อกซ์ลีย์เจอกับฮิโรชิทานาฮาชินะครับ ตัวแมตช์ถือว่าดีเลยนะครับ ถึงแม้ช่วงแรกจะมีการนอนเยอะไปสักหน่อย แต่ว่าในช่วงท้ายก็มีการใส่ท่ากัน มีการขยับกันรัวๆเลยนะครับ คือแต่ละช่วงทำออกมาได้ดี ทานาฮาชิใส่ท่าได้มากมาย แล้วก็จังหวะดีเยี่ยมนะครับ ส่วนม็อกซ์ลีย์เองก็สวนกลับด้วยท่าที่แรงกว่าความแข็งแรง ใช้ความดุดันเป็นหลักนะครับ คือทั้งสองคนไม่ได้มีท่ายกเยอะนักอะตัวแมตช์มันก็เลยไม่ได้ออกมาทุลักทุเลทุกคน มันมีการชกแลกหมัดกันในแต่ละช่วงเพื่อพักเหนื่อยก็จริงนะครับ ก็เลยส่งผลให้ตอนจบเนี่ยมันใส่ท่าได้ต่อเนื่องแล้วก็ยอดเยี่ยม ก็ถือว่าเป็นแมตช์ที่ดีนะครับ ตอนจบเนี่ยจอห์นม็อกซ์ลีย์ใส่ Paradigm Shift กดนับ 3 เอาชนะไป หลังจบแมตช์นะครับกลุ่มของเจริโก้กับเอ็ดดี้เนี่ยออกมาอัดการโปรโมท Blood and Guts สรุปแมตช์กันหน่อยครับ ช่วง buy-in ครับ คู่แรก QT Marshall Aaron Solo เจอกับฮิโรกิโกโตแล้วก็โยชิฮาชินะครับฮิโรกิโกโตกับโยชิฮาชิเนี่ยสามารถเอาชนะไปได้ คู่ที่2แลนอาร์เชอร์เจอกับนิกโคโมโรโดนะครับแลนอาร์เชอร์สามารถเอาชนะไปได้ คู่ที่3คีตลีสเวิร์ฟสติกแลนเจอกับเอลเดสพิลาโดแล้วก็โยชิโนบุคาเนมารุนะครับคีตลีกับสเวิร์ฟสติกแลนเนี่ยสามารถเอาชนะไปได้ คู่ที่ 4 การขับกับแม็กแคสเตอร์นะครับเจอ DKC เควินไนท์อเล็กโคฟลินนะครับแล้วก็ยูยะยูอิมุระการขับกับแม็กแคสเตอร์เนี่ยสามารถเอาชนะไปได้ สรุปแมตช์รายการหลักนะครับ คู่แรกหาผู้ชนะกำหนดเงื่อนไขใน Blood and Guts คริสเจริโก มิโนรุซูซูกิ แซมมี่กาวาร่านะครับ เจอกับเอ็ดดี้คิงสตัน วิลเลอร์ยูตะ แล้วก็โชตะอุมิโนะคริสเจริโก มิโนรุซูซูกิ แล้วก็แซมมี่กาวาร่าเนี่ยสามารถเอาชนะไปได้ คู่ที่ 2 นะครับ Winner Take All IWGP กับ Ring of Honor Tag Team Champion นะครับ FTR Jacob เกรกโอคานแล้วก็ลบงงิไว้ เจอกันแบบ 3 เส้านะครับ FTR เนี่ยสามารถเอาชนะไปได้ คู่ที่ 3 ครับ ชิงแชมป์ AEW World Atlantic Champion มาลาไคแบล็กเจอกับแพ็กมิโร่แล้วก็คลาร์คคอนเนอร์นะครับ แพ็กเนี่ยสามารถเอาชนะและกลายเป็นแชมป์คนแรกได้ คู่ที่ 4 นะครับ แท็กทีม 6 คน Bullet Club เจอกับ Dude with Attitude นะครับ Dude with Attitude เนี่ยสามารถเอาชนะไปได้ คู่ที่ 5 ชิงแชมป์ AEW Women World Champion Thunder Rosa เจอกับ Toni Storm นะครับ Thunder Rosa เนี่ยสามารถป้องกันแชมป์เอาไว้ได้ คู่ที่ 6 ชิงแชมป์ IWGP United States Champion นะครับ Will Ospreay เจอกับ Orange Cassidy Will Ospreay สามารถเอาชนะไปได้ คู่ที่ 7 Zack Sabre Jr. นะครับเจอกับ Claudio Castagnoli นะครับ Claudio เนี่ยสามารถเอาชนะไปได้ คู่ที่ 8 ชิงแชมป์ IWGP World Heavyweight Champion Jay White Hangman Page คาซูชิกะ โอคาดะ แล้วก็อดัมโคนะครับ เจไวท์เนี่ยสามารถป้องกันแชมป์เอาไว้ได้ คู่ที่ 9 ชิงแชมป์ชั่วคราว AEW World Champion นะครับ จอห์น ม็อกซ์ลีย์เจอกับฮิโรชิ ทานาฮาชิ จอห์น ม็อกซ์ลีย์สามารถเอาชนะไปได้ คือ ตัวแมตช์ในรายการนี้นะครับเต็มอิ่มมากๆ เต็มอิ่มเกินไปอ่ะรายการรวมกับ buy-in เนี่ยร่วม 5 ชั่วโมงเลยทุกคน แต่ว่ามันไม่ได้รู้สึกนานนะ มันไม่ได้รู้สึกว่าเราเบื่อขนาดนั้น เพราะว่าแต่ละแมตช์มันทำออกมาได้ยอดเยี่ยม แล้วก็แต่ละแมตช์อ่ะ มันมีข้อแตกต่าง มันมีเอกลักษณ์ของตัวเองนะครับ สิ่งที่ดีคือนักมวยปล้ำใน aew หลาย ๆ คนน่ะเขามีประสบการณ์ในญี่ปุ่น ดังนั้นเนี่ยแต่ละคนจะรู้ว่าจะต้องทำอะไรแล้วก็ปล้ำแบบไหนนะครับ เราก็เลยรู้สึกว่า แม้สไตล์การปล้ำจะอยู่คนละฟากโลกอ่ะ มันก็ยังปล้ำให้ดูเข้ากันได้อย่างแนบเนียนนะครับ ตอนแรกผมรู้สึกว่า เอ้ย มันอาจจะมีบางคู่แหละที่สไตล์การปล้ำแตกต่างกันอย่างชัดเจนนะครับ แต่ว่าไม่เลย ทุกคู่ถูกผสมกันอย่างลงตัวนะครับ โมเมนต์ของทางฝั่ง aew และทางฝั่งของ New Japan เนี่ย ได้รับการตอบรับจากแฟนๆ และมีโมเมนต์ที่โดดเด่นอย่างหลากหลายนะครับ ข้อดีก็คือคนดูเนี่ยรู้ว่าใครเป็นใครทุกคน และรู้ว่าจะต้องเชียร์ใครแบบไหน ทุกครั้งที่นักมวยปล้ำญี่ปุ่นชูมือหรือโพสท่า ทุกคนจะตอบรับกลับมานะครับ มันทำให้ตัวโชว์เนี่ยออกมามีความยอดเยี่ยมมากๆ ในด้านของการ booking นะครับ ก็ถือว่าทำได้ดีเลย แต่ละคนเนี่ยที่แพ้ไปมันดูไม่เสียหายอะนะครับ แต่ว่าคนที่ชนะกลับดูได้เครดิตที่ดีไปในงานนี้ ก็ถือว่าเป็นการ book แต่ละคู่ได้อย่างลงตัวนะครับ เพราะว่าตัวแมตช์มันคือแบบ มันแพ้แบบมันแพ้จริงๆ ไม่มีอะไรน่าเกลียดนะครับ ในด้านนี้เนี่ยถือว่าประสบความสำเร็จมากๆ ก็ถือว่าเป็นอีกอีเวนต์หนึ่งที่คุ้มค่าเงินคนดูจัดๆนะครับ ในด้านของอาดัมโคนะฮะ อันเนี้ยน่าจะเจ็บจริงว่ะทุกคน ด้วยความที่เจ้าตัวมีอาการบาดเจ็บอยู่แล้วก่อนหน้านี้นะครับ แล้วเหมือนจะยังไม่เต็มร้อยด้วย แต่ว่าอยากจะขึ้นปล้ำในแมตช์นี้นะครับ ก็เลยอาจจะพลาดบาดเจ็บซ้ำที่เดิมหรือเปล่า อันนี้ไม่รู้นะครับ คือ <coughs> มันเห็นเลยว่าแมตช์มันยังไม่จบทุกคน อดัมโคพยายามยกไหล่ขึ้นมาแล้วนะ แต่ว่า เหมือนกับว่ามันไม่ชัดอะกรรมการก็เลยนับ3นะฮะกรรมการนับแบบไม่ลังเลเท่าไหร่ด้วยผมไม่รู้ว่ามันเกิดความสับสนอะไรตรงไหนหรือเปล่านะครับจริงๆผมคิดว่ามันน่าจะมีสปอตอีกชุดใหญ่ๆเลยนะฮะที่ยังไม่ได้ทำแล้วก็เผลอๆเนี่ยเข็มขัดจะเปลี่ยนมือด้วยซ้ำนะฮะเพราะว่าดูจากหน้าของ JY แล้วเนี่ยพี่แกไม่ยิ้มเลยสักนิดในชัยชนะครั้งนี้นะครับคือ ชูมือเสร็จชูเข็มขัดเสร็จเดินไปเลยนะฮะยืนอยู่ตรงทางเปิดตัวแป๊บหนึ่งหันมามองไม่โพสด้วยแล้วก็เดินกลับไปเลยนะครับเราเลยไม่รู้ว่าจริงๆแล้วมันควรจะเป็นยังไงก็ถือว่าน่าเสียดายนะฮะแต่ว่าอุบัติเหตุมันเกิดขึ้นได้ตลอดเวลาแหละในวงการมวยปล้ำนะครับในมุมมองผมเนี่ยมองว่าการ dropkick ครั้งสุดท้ายของโอคาดะคือจุดเกิดเหตุเว้ยทุกคนเพราะว่า มันโดนที่หัวไหล่เข้าไปแรงมากเพราะแล้วตอนนั้นเนี่ยหลังจากที่โดนไปเนี่ยอดัมโคก็ย้วยลงไปเลยนะครับคือ ต้องมีทีมแพทย์ขึ้นมาเช็คอาการเลยนะฮะแต่ว่าเห็นว่าคนบอกว่าอดัมโคเนี่ยสามารถเดินกลับหลังฉากได้เองนะครับเพราะฉะนั้นก็คิดว่าไม่น่าจะเป็นอะไรมาก ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ Forbidden Door AEW แล้วก็ New Japan นะครับสำหรับตัวผมเนี่ยผมถือว่าเป็นอีเวนท์ที่ดีเลยนะสนุกเลยแหละนะครับยังไงก็ใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ใครอยากเลี้ยงชานมไข่มุกผมก็สมัครสมาชิกด้านล่างได้ใครมีอะไรพูดคุยเพิ่มเติมก็คอมเมนต์ไว้แล้วยังไงเจอกันในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ